สวัสดีทุกท่านนะท่านกำลังอยู่กับ Earth Time นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมนะฮะเกมเศรษฐีนะครับเข้าเกมแม่งเลย วันนี้ผมล็อกนะฮะ กูมาแบบล็อกๆโอ้เย่ โอเค มันเสียงดังเนาะปิดเสียงแม่งเลย วันนี้นะก็คือ พอ search เข้าไปในเกมเศรษฐีปุ๊บเนี่ย คุย พอ search เข้าไปในเกมเศรษฐีปุ๊บใช่ไหมฮะ สิ่งแรกที่จะปรากฏขึ้นมานั่นก็คือการแฮกนะฮะ แล้วก็ไหนลองเข้าไปดูดิแม่งแฮกกันยังไง พอเข้าไปดูปุ๊บใช่ไหมครับ เท่านั้นนะฮะรู้เรื่องเลยครับเฮียโดนด่าครับใครแฮกเกมนี้ <laughs> แม่งสะใจ ดูครับผมจะมาแฮกให้ดูนะฮะว่ามันแฮกไม่ได้ มึงก็ยังพากันกระแดะแฮกไอ้เฮีย มึงดูเนี่ย ขอเว้นผมไว้สักคนหนึ่งนะฮะทาง GM เกมเศรษฐีนะฮะคือผมจะมาทำคลิปสอนนะอย่าแบนผมเลยนะ โอเคครับ8023ครับ8023ครับโอเคลองค้นหาคีย์ค้นหาแบบ อันนี้แบบง่ายครับ โอเคเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะเนี่ย ใส่เข้าไปเอา เนี่ยเห็นเขาทำเนี้ยนะ เดี๋ยวแป๊บนานเงินเราก็ขึ้นเป็น9ล้าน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 แล้วแต่มึงจะกดนะฮะ พอกูออกเท่านั้นแหละฮะ เนี่ย พอออกปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วเข้าเกมใหม่ครับ คอยดูนะ แล้วเงินมันจะยัง เหมือนเดิมไหม ไอ้ทำคลิปตอนเนี่ยมันก็ ไม่แบบไม่ทำแบบคิดว่าตัวเองทำได้เฮียหลอกคนโง่มาดู ไอ้คนที่แบบโง่ไปดูเนี่ยมึงคิดว่าเขาโง่ มึงแปะคอมเมนต์ให้เขาคอมเมนต์มึงก็โดนด่าฮะ โคตรสะใจฮะ โดนด่าครับไม่รู้จริงแล้วเสียงมาสอนนะฮะก็คือสรุปก็คือโดนด่าครับ ผมนี่ไม่ได้สอนนะผมมาทำให้ดู ถ้าใครด่ากูแม่งน่าดูไอ้เหี้ย แตะหน้าจอฮะเนี่ยแตะหน้าจอเลย วันนี้อาจจะพูดเนี่ยเห็นไหมเงินกลับขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เห็นไหมเงินแบบมันรู้เงินดิ เงินมันยังกลับเข้ามาที่เดิมเลยเนี่ย แล้วใครบอกว่าโกงคะแนนโกงอะไรออกเข้าใหม่ดิ มึงลองทำมึงลองแฮกแล้วมึงออกเข้าใหม่ดิทั้งค่าเงินมึงเหมือนเดิมอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้กูก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ว้า